นี่คือวันที่สี่ของการเดินทางครับระยะทาง รวมๆทริปทั้งหมดนี้ก็น่าอยู่ประมาณสัก พันหกร้อย กิโลนะครับ วันสุดท้ายของการเดินทางครับกรุงเทพศรีสะเกษจะเดินทางกลับบ้านฮะออกจากศรีราชนะครับจากบ้านเวลาประมาณแปด แปดโมงโอเคตอนออกมาฝนก็ตกหน่อยก็ตอนนี้มาถึงที่บางบัวทองนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่บางปะอินนะ นี่อีกหนึ่งข้อดีครับสำหรับการใช้รถมอเตอร์ไซค์เดินทางอะนะ เข้าซอยซอกแซกได้ก็รถที่มัน สภาพจราจรที่มีรถติดมันก็สามารถวุดมุดวุด วิ่งไหลทาง ไปได้ไวกว่า นะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับความไม่สบายอะนะ แล้วก็อันตรายด้วย นะครับมอเตอร์ไซค์นี่อันตรายกว่าเยอะเลยนะ กว่ารถยนต์รถใหญ่ตอนนี้เดินทางออกมาจากบ้านชั่วโมงครึ่งนะครับถึงสระบุรีแล้วเรียบร้อย ก็พูดถึงการใช้งาน ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ความเร็วเหมาะสมก็อย่างที่เคยพูดทุกๆหลายๆคลิปนะก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ลองสังเกตดูพอเราขนของเยอะๆเต็มคันแล้ว วันนี้เรามีเต็นท์มีของสัมภาระเต็มคันเลยนะสามปี๊บสามใบเนี่ยของครบเลย น้ำหนักใช้ได้หนักพอสมควรนะครับมันทำให้รถนิ่งขึ้นอาการสั่นสะท้านขึ้นมาที่แฮนด์ ปกติแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความเร็วที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันก็จะเริ่มสั่นแล้ว แต่เนี่ยพอรถมันหนักขึ้นมันก็เหมือนมันจะนิ่งขึ้น นะครับความเร็วสั่นๆที่ที่เจอนะครับที่เจอ อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่ารอบ ความเร็วก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็จะเริ่มสั่น ที่ปลายแฮนด์นะ สองชั่วโมงครึ่งครับเข้าอำเภอสีคิ้วข้างหน้าก็ลำตะคองครับ เดี๋ยวไปดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทริป A กันนะว่า มัน ใช้ไปทั้งหมดกี่ลิตรนะระยะทางประมาณคิดว่าน่าจะมี หนึ่งพันหกร้อย กิโลนะ แล้วก็ความเร็วที่ ค่อนถือว่าค่อนข้างเร็วเท่าที่เคยขับมาครับทริปนี้ก็จะ เดินทางไกลหน่อยแล้วก็ ลากยาวแล้วก็ ใช้ความเร็วค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ช่วง พิษณุโลกเข้ากรุงเทพครับมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็มี เดี๋ยวไปดูอัตราที่ปกติก็จะวิ่งอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดโลลิตร ยี่สิบสองโลลิตร สำหรับการเดินทางกรุงเทพศรีสะเกษว่าจุดชมวิวสวยๆก็อยู่ตรงนี้แหละ ลำตะคอง ระหว่างทางเนี้ยก็มีทางยกระดับเลยบังแดดเลยเนี่ย สวยจริง ถือว่าเวลาดีครับตอนนี้สองชั่วโมงครึ่งนะชั่วโมงครึ่ง เต็มๆนี่แหละ ก็ มาถึงจุด เลี้ยวจุด จุดเลี้ยวออกจากเส้นมิตรภาพเนี้ยพูดถึงว่า สำหรับเวลาสองชั่วโมงครึ่งนี้ก็ถือว่าเร็ว <laughs> แต่ก็ดีครับได้จอดได้จอด เอ่อพักหน่อย อ๋อผมจอดพักมาแล้วประมาณสองรอบนะ ครั้งนี้จะจอดอีกรอบที่สามแล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้เต็มถังก็ไปอีกลากยาว ชั่วโมงที่สี่ของการเดินทางครับยังสี่ชั่วโมงไม่เต็มหรอก อย่างประมาณยี่สิบนาทีก็จะสี่ครบสี่ชั่วโมงนะตอนนี้ผมถึง อำเภอนางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ระยะทางห่างจากบ้านอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโล ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีนะ อัตราสิ้นเปลืองการเดินทางกรุงเทพศรีสะเกษนะครับที่ ที่เคยทำไว้ได้ก็อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดลิตร ยี่สิบเอ็ดลิตร ทั้งหมดนะระยะทางห้าร้อยห้าสิบกิโลเนี่ย ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองลิตร น้ำมันที่เติมเป็นเบนซินเก้าสิบห้าเป็นแก๊สแก๊ส แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าครับลิตรละยี่สิบเอ็ดกว่า ตีกลมๆก็ยี่สิบไอ้ตีกลมๆก็ยี่สิบเอ็ดเออ ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยห้าสิบประมาณนี้ เพราะมันใช้อยู่ประมาณถังกว่านะ cb ห้าร้อย เอ็กซ์ ถังน้ำมันความจุอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตรครับ ผมใช้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ก็มันถังหนึ่งกับอีก สี่ ลิตรนะ ถามว่าประหยัดไหมก็เกือบบาทนะครับ ประหยัดไหมประหยัดลองพิจารณาดูนะว่า กับรุ่นอื่นนะผมไม่ยังผมไม่สามารถเปรียบเทียบให้ได้นะว่าขับรุ่นอื่นแล้วเป็นไงในคลาสเดียวกันมันไม่มีตัวเปรียบเทียบอะ ซี ซี สี่ร้อยเจ็ด สิบเอ็ด ซี ซี เนี่ยถามว่าประหยัดในความรู้สึกตัวเองนั่นแหละเออ โลละเกือบบาท ประมาณแปดสิบตังค์ หรืออาจจะยาวอาจจะแช่อย่างเงี้ยก็ไม่ถึงบาทนะ แล้วกินขึ้นมาหน่อยก็เกือบบาทนะตีกลมๆไม่คิดอะไรมากก็กิโลละบาทเออไปไหนมาไหนก็ลองพิจารณาคำนวณระยะทางแล้วก็ ค่าน้ำมันใส่ไป ก็ระยะทางรวมตั้งแต่ออกจากบ้านนะ ตั้งแต่เริ่มทริป ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลแล้วนะครับน่าจะจบที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโล หนึ่งพันหกร้อย กว่า เอาหลักทริปผมนี่ก็ ขี่มอไซค์เป็นส่วนใหญ่ไม่ก็ได้ไป ขี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ส่วนใหญ่เป็นการเดินทางนะอยู่หลังบนหลังมอไซค์ซะมากกว่านะ ไม่ค่อยแวะจอดเที่ยวที่นู่นที่นี่เท่าไหร่ เน้นๆก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ให้ถึงปลายทาง นะครับส่วนแผนการเดินทางนี้ก็ มันเปลี่ยนได้ตลอดอะ <laughs> อย่างทริปวันนี้จริงๆแล้ว เน้นเอออยากจะไปน่านนะแต่พอ ขี่รถมาได้สักพักนะช่วง อำเภอน้ำหนาวนะอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว รถมันเยอะก็คิดว่าคนออกต่างจังหวัดไปเที่ยวกันเยอะน่าจะไปแล้วก็จะ ไม่ค่อย ไม่น่าจะสนุกนะ คนเยอะแย่งกันทงแย่งกันเที่ยวก็เลยตัดสินใจขี่รถเล่นดีกว่าขี่รถเล่น <laughs> พันกว่าโลแล้วเนี่ยเออ ครึ่งค่อนประเทศได้แล้วนะ แต่ก็มีเป้าหมายอยู่ครับที่ อยากจะทำนะก็คือ เดินทาง รอบประเทศไทยสัก สักทีหนึ่งอาจจะไม่ได้รอบแบบ ชิดขอบนะอาจจะเป็นเส้นทางหลักๆอะ อย่างอีสานขึ้นเหนือ แล้วก็เหนือลงมาที่กรุงเทพ แล้วยิงเส้น เส้น ภาคใต้เออ ไปภาคใต้สักจังหวัดหนึ่ง เน้นหลักๆก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างน้อยได้วันละ ห้าร้อยโลก็ยังน่าจะโอเค สำหรับตัวผมนะ แต่ไม่รู้ว่าที่แบบนี้อยากจะมีเพื่อนๆคนไหนอยากสนใจอยากจะไปด้วยไหม โอเคถึงบ้าน จบทริปครับ ระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด กิโลนะ ผมใช้เวลาไป กรุงเทพศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบเจ็ดก็ใช้เวลาไปหกชั่วโมง สิบนาที สิบห้านาทีประมาณนี้ ก็จบทริป <sighs> เมื่อยเดี๋ยวมาดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทั้งทริป A นะ วิ่งไป พันหกร้อยสามสิบแปด กิโลไปศรีสะเกษเพชรบูรณ์พิศรีสะเกษพิษณุโลกพิษณุโลกวิ่งเข้ากรุงเทพกรุงเทพแล้วก็มาศรีสะเกษ พันหกร้อยสามสิบแปด กิโลครับ อ่า เฉลี่ยไฮเวเลทใช้ ยี่สิบสอง กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ลิตร เท่าไหร่ คูณ ยี่สิบเอ็ด บาทไป ยี่สิบเอ็ด คูณ เจ็ดสิบสอง ลิตร เท่ากับ ค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาท โอ้โห นี่เติมกันบ้าคลั่งเลยนะ <laughs> โอเค แล้วแค่คลิปนี้ครับ แค่นี้ครับ เมื่อยแล้ว ขออนุญาตไปอาบน้ำนอน สวัสดีครับ